อาทิตย์นี้เกมอัปเดตรถฟรีเข้ามาอีกแล้วทุกคน แต่ว่าก่อนจะพาไปทำ quest รถฟรีเนี่ย มันมีเจ้านี่อัปเดตเข้ามา Hoverboard เห็นไหม มันน่าจะทำให้เราบินได้หรือเปล่า อันนี้น่าสนใจมากเลยนะ มันน่าจะทำให้เราเนี่ยบินแบบ ตึงๆเลย ลอยขึ้นไปบนฟ้า ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกนะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ไม่รู้ว่าเร็วหรือเปล่า แต่เลยจะไม่ลองใน part นี้นะ เอาไป part ถัดไปถัดไป แล้วก็เจ้า Nitro Fang เนี่ย อัปเดตมาในอัปเดตที่แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่มันมีการอัปเดตบอสแล้วก็ปืนฟรีเข้ามา อันนั้นเราทำเป็นคลิปสั้นไปแล้วนะ แต่เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูบอสนั้นอีกทีนึงเหมือนกัน แต่เดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนไปรับรถฟรีกันก่อน ซึ่งวิธีการรับรถฟรีเนี่ยเราก็ต้องมาที่ map นี้เลยนี่ map หญ้านะทุกคน ต้องมาในพื้นที่ราบ เพราะว่า quest ใหม่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ราบ แล้ววันนี้เราอยู่กับรถเก่าคันเก่งของเราเจ้าราปิโดนี่เบาะยังแดงสวยงามเหมือนเดิมเนี่ยเท่เหมือนจะเท่กว่าเก่านะตอนนั้นเหมือนจะปิดได้แค่ตรงส่วนที่เป็นกระจังหน้าเป็นกระโปรงหน้าตรงนี้เออแต่รอบนี้ปิดยันไฟดูใส่ยันไฟมาเลยเหมือนจะมีการปรับรูปโฉมแบบดูเท่ดูสวยขึ้นมานิดนึงอ่ะด้านท้ายก็ดูแบบอุ๊ยปิดแบบเต็มอันสวยมันสวยมันแลสวยขึ้นนะเนี่ยจริงๆซึ่งการอัปเดตนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสำหรับสายที่เล่นในคอมพิวเตอร์สามารถกดตัว V นี่เพื่อดูรถจากภายนอกอย่างนี้เราจะเห็นตัวเราขับรถอยู่ได้เป็นไงเฮ้ยเท่ปะล่ะเฮ้ยอัปเดตนี้แจ๋วขึ้นเยอะเลยเป็นไงเวลาขับไปก็โอ้เป็นไงพี่เทเป็นน้องพี่เทเป็นน้องอย่างนี้ได้เอ้ยแต่ว่ามันต้องกดค้างนะถึงจะเห็นมันไม่สามารถแบบ ขับเปลี่ยนแบบมุมมองได้อันนี้ยังเป็นระบบที่เขาเพิ่งจะทดลองทำยังไม่ได้สมบูรณ์นะในเวอร์ชันมือถือก็ยังไม่มีเอาล่ะสิ่งที่เราต้องทำในวันนี้ก็คือเราจะต้องเดินทางไปที่ เก้าพัน เมตรก่อนใน map หญ้านี้เราจะเจอจุดรับ quest กันทุกคนสำหรับรถสัญชาติอิตาลีของเราคันนี้ก็ยังแบบขับได้รวดเร็วทันใจเหมือนเดิมความเร็วพุ่งๆเลยเห็นไหมความเร็วแบบอืมสุดยอดไปเลยลูกพี่โอ้ยจะทะลุสี่ร้อยแล้วโอ้ทะลุไปแล้วโอ้โหไวจัดไวจัดไวจริงๆไปโอ้โหแล้วรถดับไปเรียบร้อยแล้วโอ้ my god แบบรถมันน่าจะแรงเกินแบบหม้อน้ำแบบแบกรับไม่ไหวแล้วอ่ะขอดับดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านต้นไม้บ้านต้นไม้เอ้ยนี่เหรอบ้านต้นไม้เดี๋ยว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 เอ้ยโอ้เราตามหามาหลาย part มากๆและนี่คือบ้านต้นไม้ครั้งแรกของเราทุกคนในที่สุดพี่กิตก็ได้เจอกับบ้านต้นไม้แล้วเว้ยเอ้ยและเมื่อเจอแล้วเราก็ต้องทำการฌาปนกิจซอมบี้ก่อนโอ้โหอาวุธกว่าจะโหลดแต่ละชิ้นเนี่ยดาบเอ็กคาลิเบอร์เล่มนี้เป็นหนึ่งในอาวุธที่เราได้มาแล้ว รู้สึกว่าแทบจะไม่มี damage เลยมาเจ้าซอมบี้ เข้ามาแล้วมันเป็นซอมบี้อะไรอะซอมบี้ทหารเออนี่โดนไปหนึ่งทีหนึ่งทีเป็นไงเฮ้ยทำไมแตกแล้วเฮ้ย damage มันมาว่ะเฮ้ยเก็บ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  Excalibur damage มีแล้วเฮ้ยไปสำรวจบ้านต้นไม้กันโอ้เราตามหามาหลาย part มากเลยแต่ว่าอุ้ยในชีวิตจริงอยากมีบ้านต้นไม้แบบนี้บ้างจังเลยฉันจะทำเป็นฐานทัพลับนะตรงนี้ให้น้องๆมาประชุมกับฉันได้โอเคตรงนี้แบบว่าฉันจะเป็นที่นั่งเล่นเกมของฉันอยู่มุมนี้โอ้แล้วฉันก็จะโง่ไปดูวิวเฮ้ยหวัดดีคุณลุงข้างบ้านอย่างนี้โอ้โหจะเท่มากๆเลยอ่ะเฮ้ยมีปืนด้วยหนึ่งบอกว้าวเฮ้ยชอบอ่ะอยากมีบ้านต้นไม้ในชีวิตจริงเลยเฮ้ยกระสุนมันมีนัดเดียวเองเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยยิงไม่ได้ด้วยโอ้โหปืนอ้าวเฮ้ยทิ้งไม่ได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยรถรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทุกคนมือมือบักมือบักแย่แล้วแย่แล้วโอ้โหปืนปืนเขาปืนเขาเรียบร้อยเป็นไงมือมือยังไม่หายบักโอเคตอนนี้บักกันไปใหญ่โตแล้วทุกคนโอ้โหโอ้โหดูติดกระทั่งศพซอมบี้เอาติดให้หมดเอาเออติดให้หมดเอาอ่ะอ่ะชีวิตติดบั๊กวันนี้คือชีวิตติดบั๊กโอ้ my god ลงทุนเกิดใหม่ไม่รู้ทุกอย่างจะหายบั๊กหรือเปล่าดูเหมือนจะไม่หายนะดูท่ารถสิรถดูแปลกๆไปนะขับได้ไหมปึ๊บปึ๊บไปไม่ได้จริงๆด้วยนั่นไงรถมันติดดินปืนอ่ะไอ้ปืนนี่แหละปัญหาโอเคเราไม่สามารถไปต่อได้แล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนการเดินทางนิดหน่อยเราจะไปด้วย ยานพาหนะของคุณลุงซานตาคลอสนะฮะทุกคนซึ่งบอกเลยว่าไอ้รถของคุณลุงซานตาคลอสเนี่ยไอ้รถเลื่อนเนี่ยมันเร็วจนแบบ map โหลดไม่ทันกันเลยทีเดียวนะเห็นไหม map ข้างหน้านั่นคือแบบโหลดแทบจะไม่ทันแล้วซึ่งถ้าบินเต็ม speed เนี่ยบอกเลยว่าเราสามารถแซง map ได้เลยอะ่ะเฮ้ยเครื่องบิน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 จะตกพุ่งชนซะแล้วอ่ะตอนนี้เรากำลังจะแซงหน้า map ซึ่ง map โหลดไม่ทันเดี๋ยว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 ชะลอก่อนชะลอ map มันโหลดไม่ทันเดี๋ยวเราอาจจะติด bug อีกก็ได้อะเราค่อยๆไปก็ได้มั้งชีวิตมันไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคือความเร็วของพาหนะทางอากาศยานนี่มันเร็วมากจริงๆนะเอาล่ะด้วยการเดินทางด้วยความเร็วแสงของเราตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้ว เก้าพัน เมตรในดินแดนแห่งหญ้าเราจะเจอสถานที่แห่งใหม่ณที่แห่งนั้นจะมีชื่อว่าชื่อว่าอะไรอ่านก่อนเฮ้ยรถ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 ใจเย็นนะที่นี่คือ Funky Frank Flyway เอาล่ะที่นี่เป็นสุสานรถงั้นเหรอสวัสดีเคดี้เคทโอ้สวัสดีเออช่วยช่วยฉันปราบ mutant หน่อยได้ไหมอ่ะนะเออ mutant ด้านในอ่ะเพื่อนโอ้ดูเหมือนฉันจะเจอ mutant แล้วเพื่อนแล้วตอนนี้เราน่าจะต้องเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายออกมาเอาละเราจะเอาระเบิดระเบิดออกมาได้ไหมระเบิดออกมาได้อยู่แล้วก็ปืนพกก็พอแล้วเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรามีปืนบอสอยู่นี่ไงปืนบอสจากแดนหญ้า มาแต่ก่อนอื่นเราจะเคลี้ยงระเบิดกันไปก่อนถึงไหมฮึบเฮ้ยไม่ถึงเอาปืนปืนเราหายไปไหนอย่าแล้วปืนบอสเราหายเราต้องเอาปืนบอสอีกกระบอกนึงออกมาดีนะฉันมีปืนสองกระบอกนะเฮ้ยอยู่ๆสงสัยปืนจมดินแน่ๆเลยเอาละพวกแกพวกแกเอารถกอล์ฟอุ้ยซอมบี้เพียบเลยพวกแกเอารถกอล์ฟไปไว้ไหนส่งออกมาเดี๋ยวนี้ฉันต้องการรถกอล์ฟนี่ตายซะตายซะอืออืออือโอเคตรงนี้สามโทเค็นเหรอเราต้องตามหาเหรียญสามอันเหรียญจะหน้าตาแบบไหนปึ๊ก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 โอ้ยโอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดนี่ปืนบอสก็ยังเป็นปืนที่ดีอยู่เราจะตามหาได้ตรงไหนสามหลุมมาสามหลุมนี่หลุมที่สองโอ้โหเพียบเลยอะคือบอกได้เลยว่าซอมบี้เพียบอันดับแรกเราต้องลองฆ่าให้หมดก่อนไม่แน่ใจไม่แน่ใจกับท่าทีแต่ดูเหมือนเฮ้ยปืนปืนจะบ้าหรือไรละปืนเอ๋ยเป็นหนึ่งปืนฟรีที่ดีใช้ได้แต่ว่าก่อนจะไปฆ่าได้นั้นคุณก็จะต้องมีอาวุธประมาณหนึ่งเลยทีเดียวอะปึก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 ตายหมดตายหมดไหนไม่เห็นมีเลย drop เลยเพื่อนเออเออเออฉันฆ่าหมดแล้วกระสุนฉันก็หมดแล้วด้วยเอาล่ะตอนนี้ฉันปราบพวกมันทั้งหมดไปแล้วเพื่อนดูเหมือนว่าเราต้องไปเอาไม้กอล์ฟมาสามอันใช่ไหมแล้วจะเป็นอันที่เราฆ่าพวกมันแล้วมันหล่นอยู่แน่ๆเลยนี่ใช่ไหมไม้กอล์ฟอันนี้อ๋อนี่เอาเอาเตะไปไหนโอเคไม้กอล์ฟสามอันนะทุกคนอย่าลืมเก็บอย่าลืมเก็บอ่านี่หนึ่งอันต้องเก็บไปคืนทีละอันเลยโอเคหรือว่าใส่กระเป๋าก็ได้นะแต่พอดีกระเป๋าพี่กิตเขาไม่ว่างอ่ะอ่ะไม้กอล์ฟอันที่หนึ่งไม่ได้เหรอฉันต้องเอาใส่กระเป๋าเหรอไหนลองดิอืมอ่ะได้ไหมไม่หายอ่ะเฮ้ยเพื่อนนายจะยังไงกับฉันเพื่อนดูเหมือนตอนนี้แคนดี้เคทเออจะบั๊กไปเรียบร้อยแล้วพูดอะไรไม่รู้ไม่หยุดเลยฮัลโหลแคนดี้เคทเราจะได้ส่งเขาไหมเนี่ยโอเคตอนนี้เราส่งครบแล้วแต่เหมือนจะแบบส่งครบแบบบั๊กๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝนกดฝนกดฝนกดแต่ส่งครบแล้วแต่มันก็ไม่หายไปนะโอเคมันน่าจะใช้เป็นอาวุธได้ด้วยมั้งเนี่ยเหมือนจะต้องใส่กระเป๋าก่อนส่งนะนี่แล้วหลังจากเราส่งไม้กอล์ฟมาแล้วเราก็จะได้รถนี่กอล์ฟค่ะเป็นไงเฮ้ยสวยนะเนี่ยทำเล่นไปทำเล่นไป และนี่เหรอคือเจ้ารถกอล์ฟคันใหม่ของเรามาดูกันประสิทธิภาพเนี่ยน่าจะพอๆกับเจ้าเขียวหวานของเราหรือเปล่าเพราะว่าเป็นรถใช้เครื่องยนต์เล็กแล้วก็มีสี่ล้อเหมือนกันเนี่ยเครื่องยนต์ของมันเล็กกระติดเดียวเครื่องยนต์วางฝั่งนี้โอเคหม้อน้ำแบบเล็กน้อยเล็กกระจิตลิดกระจ้อยลอยหม้อน้ำวางไหนวะเนี่ยเฮ้ยหม้อน้ำวางไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องยนต์ออกมาก่อนดิเครื่องยนต์ออกมาดิออกมาดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเฮ้ยหม้อน้ำวางไหนอ่ะอ่าเหมือนจะเจอละนี่หม้อน้ำแหมกว่าจะเจอโอเคแล้วก็ปิดฝาหน้าให้ด้วยนี่เป็นไงเฮ้ยหล่อเหลาเนี่ยหล่อเหลาเนี่ยแล้วก็เออด้านหลังนี้เป็นที่นั่งนะมันจะไม่มีฝาปิดอยู่แล้วเอาเป็นว่าถ้าความเร็วมันดูเร็วกว่าเจ้าเขียวหวานนี่ก็ถือว่าโอเคสุดยอดสุดๆไปแล้วเพราะว่าเจ้าเขียวหวานเราเสียตังค์ซื้อแต่นี่คือรถฟรีเลยนะเว้ยเฮ้ยเหมือนเดิมเราจะเติมน้ำมันไปแค่ถังเดียวอ่ะเติมไปแค่เก้าลิตรนะแล้วก็เดี๋ยวไปไปดูประสิทธิภาพกันเอาเบรกมือลงหุ้ยคันนี้ดี นี่มีไม้ให้ดูด้วยเออปีไฟหน้าอุ้ยไฟหน้าสว่างวะสตาร์ทด้วยเสียงเครื่องยนต์ดังใช้ได้อุ้ยความเร็วความเร็วเป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองก่อนไปทางตรงก่อนเฮ้ยแต่ว่ามันโยกโยกนิดนึงมันมีความยวบยาบยวบยาบโอ้โห อ่ะแต่เอาเรื่องความเร็วเป็นร้อยอยู่นะเฮ้ยความเร็วถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยไม่แย่ไม่แย่เฮ้ยความเร็วค่อยๆขึ้นอยู่ร้อยสี่เฮ้ยเป็นรถฟรีที่ความเร็วดีเนี่ยแถมแบบรับอากาศดีแบบสดชื่นสุดๆเป็นไงโอ้โห ร้อยแปดสิบห้าเฮ้ยความเร็วดีเผลอๆดีกว่าเจ้าเขียวหวานด้วยรู้สึกไหลๆเลยเนี่ยความเร็วโอเค เจ้าเขียวหวานเนี่ยจะมีปัญหาตอนแบบขึ้นเนินอ่ะมันจะช้าลงแบบมากๆเลยถือว่าโอเคเลยเนี่ยเอาเรื่องเอาเรื่องแต่เดี๋ยวต้องดูตอน หนึ่งพัน เมตรก่อนว่ากินทรัพยากรอะไรเยอะไหมเยอะแค่ไหนปึ๊บไกลยังไกลยังไกลยังสามสองหนึ่งดับเครื่องโอเคมาเช็คกัน recheck มาทรัพยากรก็โอ้โหเฮ้ยน้ำกินเยอะมาก ศูนย์จุดเก้า คือโคตรเยอะส่วนน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง ศูนย์จุดสาม กินโคตรเยอะเลยเออส่วนน้ำมันโอ้โหน้ำมันเก้าลิตรหายไป ศูนย์จุดสี่ โคตรกินบอกเลยไปจะวิ่งถึง เก้าพัน เมตรไหมเราต้องการไปปราบบอสเพื่อเอาปืนฟรีกันมันจะไปถึงไหมแล้วก็มันมีปืนกล้วยกับอะไรอีกนะเปียโนเปียโนอะไรสักอย่างคือมันอัปเดตมาหลายอันอยู่แต่มันเป็นแบบกระจุกกระจิกอะมันต้องมาตามหาไงเราก็เลยยังไม่ได้ไปตามหากันเลยนะในเรื่องความเร็วนี่ไม่ได้แย่แต่เรื่องการกินทรัพยากรพยากรนี่แบบ โอ้โหแบบมันเยอะอะถือว่าเป็นรถที่สิ้นเปลืองคันหนึ่งเลยเราน่าจะต้องแวะหาทรัพยากรกันสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนปึ๊บซึ่งตอนนี้อาวุธในคลังของเราก็น่าจะเหลือปืนบอสหนึ่งกระบอกอ่ะคาถาถือว่ายังพอมีของมีประโยชน์อยู่ยิงไปยิงไปโอ้โหกระสุนโคตรน้อยเลยตอนนี้แล้วยิงหนึ่งนัดคือต้องเปลี่ยนกระสุนละคือน้อยโพดคือ damage มันแรงก็จริงอะแต่มันน้อยโพดส่องก่อนส่องก่อนพอมีอาวุธอะไรให้เราจับต้องได้บ้างด้านในเอ้ยมีปืนไม่เอาเดี๋ยว bug มีอันอื่นไหมเหมือนจะมีเป็นพวกขวานขวานเออปืนอื่นไม่มีเลยเหรอคือปืนสั้นไม่กล้าจับแล้วอะกลัวมัน bug อีกทรัพยากรในนี้น้ำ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 ต้องการแค่น้ำน้ำน้ำนั่นไงน้ำนั่นไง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 โอเคเราจะเอาไปแค่น้ำแล้วกันเพราะว่าน้ำมันมีอยู่ที่ท้ายรถเราอีกหนึ่งน้ำมันเครื่องอ่ะเอ้ยน้ำมันเครื่องก็จำเป็นนะโอ้ยตามมากันเพียบเลยไม่ไหวแล้ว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 อาวุธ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  ฮึบมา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 นี่ไงปืนบอสเป็นไงปืนบอสโคตรโหดโคตรเถื่อนโคตรอำมหิตไอ้ฝนจะตกปะเนี่ยโอ้ยนั่นไงฝนตกจริงด้วยอุ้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 ยปึ๊บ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 วิ่ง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 ฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝนตกอีกแล้วโอเคตอนนี้ในนี้เป็นพื้นที่ของเราเรียบร้อยเราน่าจะชิวๆได้เฮ้ยมีน้ำมันอีกถังนึง แล้วก็น้ำมันเครื่องมีไหมอันนี้ไม่ใช่นี่คือวิทยุน้ำมันเครื่องเราน่าจะต้องเอาเครื่องยนต์กลับไปอะเพราะมันมีแต่วิทยุเนี่ยเฮ้ยนี่ไงน้ำมันเครื่องโอ้โหผสมผสมกันเละเทะเลยหนูอืมเททิ้งเททิ้งเททิ้งให้หมดเลยนี่แล้วก็อันนี้เป็นโอ้โหผสมอีกแกโอเคน้ำมันเครื่องเราอาจจะต้องไปหาวัดใจเอาด้านหน้าไม่เป็นไรติดน้ำมันไปก่อนก็ยังดีว่าแต่น้ำมันใช่ไหมโอเคน้ำมันเพราะมันอาจจะไปถึงได้โดยที่เราไม่ต้องเติมก็ได้เออแต่เราติดไว้ก่อน save save แต่เวลาหักวงเลี้ยวสุดนี่ก็คือมีปัญหาเหมือนเจ้าเนี่ยเหมือนเจ้าเขียวหวานเลยมันจะกึกกึกนิดนึงเนี่ยแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างก็คือเรื่องโช้ครถมันจะยุบยาบนิดนึงโอเคเราอาจจะต้องระวังสะพานนิดนึงเพราะว่ารถเรามันเล็ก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 โอเคค่อยๆไปโอเคได้อยู่ไหลๆแต่มีความรถแบบเร่งไม่ค่อยออกเหมือนกันนะเนี่ยพอเจอเนินนี่เป็นเนินขึ้นนะมันเป็นเนินขึ้นอยู่แล้วแบบรถเริ่มเร่งไม่ค่อยออกดูดิเนี่ยเป็นเนินเฉียงๆขึ้นเนี้ยรถแบบโอ้โห เขียวหวานจ๋าเลย เร่งไม่ออกเลยมาค่อยๆทำความเร็วกลับมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งโอ้โหช้าจริงเราอยากกินทรัพยากรแล้วโอ้โหขึ้นเนินช้านี่ก็คือไม่ไหวนะทรมาน hoverboard อันใหม่นี่มันจะแบบอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยขออย่าให้ช้าแบบนี้ภาวนาเลยไอ้ไอ้ไอ้ดูความไอ้เพราะว่าศูนย์ถ่วงของมันไม่ค่อยดีด้วยอ่ะมันก็เลยคว่ำง่ายนะดูดิแค่เลี้ยวเนี่ยดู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 แค่แบบเลี้ยวรถก็แบบโยกโยกโยกเข้าไปให้มันหลุดโลกจะบ้าหรือไงเนี่ยฮะใช้โช้คของอะไรเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยมันนุ่มยวบยาบเหลือเกินนี่ใส่โช้คแมงกะไซปะเนี่ยเอาเฮ้ยเฮ้ยรถดับอะไรหมดมันต้องมีอะไรหมดแต่เราไม่รู้ว่าคืออะไรซึ่งตอนนี้มันลงเนินอยู่เราก็ไม่อยากจะสูญเสียนะเพราะความเร็วมันทะลุมาสองร้อยนะดูดิแต่พอรถดับแล้วความเร็วทะลุเฉยเลยตอนรถสตาร์ทเครื่องอยู่มันหยุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเออดีจริงๆแต่เดี๋ยวตัว เจ็ดพันห้าร้อย มันจะมีเนินขึ้นนี่ว่ะนั่นไงนั่นไงเริ่มขึ้นเนินความเร็วเริ่มดิ่งความเร็วดิ่งเลยความเร็วดิ่งเลยรอดไหมรอดไหมรอดไหมทุกคนว่ารอดเนินนี่ไหมทุกคนดูกันมาดูกัน มาดูกันอีกนิดนึงโอ้โห นี่นี่คุณบ้าไปแล้วหรืออะไรจอดก่อนจอดก่อนพี่กิดว่าน้ำมันหมดน้ำมันหมดจริงๆโอ้โหรอดตายรอดตายถ้าน้ำมันหมดนี่คือรอดตายน้ำมันเครื่องหมดนี่คือตายกับตายสรุปน้ำมันวิ่งได้แค่ประมาณ เจ็ดพัน เมตรนะที่เก้าลิตรซึ่งมันกินน้ำมันมากเลยส่วนน้ำเฮ้ยน้ำยังได้อยู่น้ำมันเครื่องเขาก็ดูยากดูเย็นเหลือเกินไหนทอดมาดูดิโอเค สองจุดหนึ่ง ยังได้อยู่ยังได้อยู่ไปจะมีแรงขึ้นเนินไหมเราจะต้องขึ้นเฉียงๆแบบในชีวิตจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถไม่มีแรงรถไม่มีแรงว่ะรถไม่มีแบบไม่มีเลยอ่ะโหต้องไปตั้งลำต้องไปตั้งลำแล้วไปอัดขึ้นไปอัดขึ้นไปเริ่มมีเริ่มมี เริ่มมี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 กำลังขึ้นมาได้ขึ้นมาได้แล้วเรียบร้อยโอเคดีมากโอ้ยนึกว่าจะขึ้นไม่รอดซะแล้วทุกคนโอเคผ่านพ้นอุปสรรคแรกมาได้เอาจริงนะรถเราเนี่ยน่าจะแบบแพ้ลมค่อนข้างรุนแรงเลยคันนี้ถ้าโดนลมพัดนี่น่าจะปลิวไปไกลเลยดูจากโช้คดูจากความยวบยาบของมันแล้วเนี่ยเราก็เนี่ยสูญเสียความเร็วสุดๆเลยเวลาขึ้นเนินเนี่ยโอ้โหความเร็วไม่มีเลยน้ำมันจะหมดตรงดงโจรไหมไม่น่านะแต่ถ้าในชีวิตจริงนี่คือเปิดโล่งขนาดนี้โจรยิงมาทีนี่น่าจะตายอยู่นะเนี่ยเอาในชีวิตจริงไอ้โดนโจรยิงเปี้ยงเดียวนี่คือตายตายแน่นอนตายไม่มีชิ้นดีโอ้ยโจรโจรเยอะเหลือเกินประจำคุณลุนช่องเอ้ยเลื่อนรถไปนิดหน่อยนิดหน่อยที่แปลว่านิดหน่อยอดทนอดทนไว้โอ้โหโจรมาโอ้โหยืนกลางถนนเลยเว้ยโอเคเราผ่านพ้นดงโจรมาได้อย่างปลอดภัยเอาล่ะสำหรับใครที่อยากได้ปืนบอสฟรีนี่จุดนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสั้นนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เราจะเจอบอสเจ้าตัวนี้ซึ่งมันจะมีปืนมหาโหดอยู่ในมือมันด้วยเห็นไหมเห็นไหมนั่นแหละเป็นปืนมหาโหดซึ่งเราจะต้องต่อสู้กับมันซึ่งเรามีปืนของมันเราจะต้องฆ่าบอสตัวนี้ลงก่อนถึงจะได้ปืนกระบอกนี้นะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 หุยโดนโดนแล้วพี่กิจเขายิงสวนนี่เป็นไงเรียบร้อยหลังจากฆ่าบอสตัวนี้ตายนั่นแหละปืนมันก็จะบั๊กอยู่อย่างนั้นจริงๆน่าจะแจกปืนในบอสถือนะเราก็ไปเอาปืนกันได้เลยปืนจะอยู่ในรถที่คว่ำอยู่ตรงนี้ปรับนี่ปืนจะอยู่ด้านในเลยนี่สำหรับฆ่าบอสแล้วเราก็จะได้ปืน เอส อาร์ สาม เอ็ม มาซึ่ง damage มันดีมากๆใช้ในการฆ่าบอสได้ใช้ในการตะลุยโอ้โหได้หมดเลยบอกเลยคุ้มค่าเอาแค่มีดเงินมาเอาแค่ปืนพกธรรมดามาก็ฆ่ามันได้แล้วอ่ะเราวันนี้ไว้ประมาณนี้แต่ถ้าอยากให้คลิป hoverboard ของเรามาเร็วๆช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆรับรองมาเร็วแน่นอนวันนี้ไปแล้วรักทุกคนนะครับ